เฮ้ยเห็นความเปลี่ยนแปลงครับเห็นความเปลี่ยนแปลงทำให้จุดในการปาระเบิดหรือว่าอะไรเงี้ยเรายังใช้ได้เหมือนเดิมหุ้ย ยิงต้อนรับ map ลักวิวใหม่ sniper เรียบร้อยครับผมเป็นลักวิวที่ไม่เหมือนเดิมนะฮะ ทุกคนครับวันนี้ก็เป็นวันปิดปรับปรุงประจำสัปดาห์ของเกม Point Blank นะครับผมซึ่งถ้าอิงจากวันก่อนที่ GM บอกไว้ว่าหลังจากปิดปรับปรุงเซิร์ฟวันนี้จะมีการอัปเดตด่านลักวิวใหม่นะครับซึ่งก็เป็นวันนี้นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูลักวิวของวันนี้กันดีกว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โอ้โห เฮ้ยเห็นความเปลี่ยนแปลงครับเห็นความเปลี่ยนแปลง โอ้โหอย่างแรกเลยครับว่าโคตรมืดเลยครับ <laughs> เฮ้ย กี่ปีมาแล้วนะครับที่ลักวิวไม่เคยมีการอัปเดตด่านเลยนะฮะ แต่จริง โอ๊ย ตกใจ ก็มีหลายด่านที่เหมือนเดิมนะครับเฮ้ยลักวิวเวอร์ชันใหม่นะครับ นี่คือหน้าห้องเขียวนะครับโอ้โหจะเรียกห้องเขียวไม่ได้แล้วห้องเรียกห้องม่วงแล้ว เฮ้ย นี่ครับเข้ามาในโซนของ จุดเกิดฝั่งแดงแล้วนะ เฮ้ย ก็ทุกอย่างก็ยัง ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับแต่ว่า แสงสีนะครับแล้วก็ลวดลายของ map เนี่ย เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงนะครับผม ส่วนตัวผมมองว่ามันแบบจะมองกันยากนิดหนึ่งนะครับเนี่ยตัวละครที่ผมใช้ตอนนี้น่าจะเนียนมากๆนะครับเพราะสีกลมกลืนมาก ผมบอกเลย <laughs> ดูจากสีแขนแบบ สีเป็นสีเดียวกับ map เลยนะครับ เอาว่ะทุกคน ไม่โดนเลย โอเค เฮ้ย จะเรียกห้องเขียวได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้ <laughs> นี่ครับ หลายจุดโอ้โหยังคงเหมือนเดิมนะครับเชโด เฮ้ยสีตาสูงเบสว่ะ ผมอาจจะต้อง อันนี้คือผมปรับแสงสว่างเท่าเดิมนะครับแสงสว่างในเกม50นะครับความสว่างจะอยู่ประมาณนี้เลย นี่ครับเนี่ยตรงช่วงระหว่างแท่น A กับโค้ง A เนี่ยจะมืดมากเลยนะ เอ้ยมาดิครับ เฮ้ยแต่เขาเอาเรื่องนะ คงคอนเซปต์เดิมครับเป็นด่านที่ฝั่งรับยังคงได้เปรียบอยู่เสมอนะ <laughs> หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับทุกวันนี้ แทบจะบุกรับแบบเท่าเทียมหมดละด่านนี้ อุ้ยหมวกหน้ากากหลุดโอ้โห เอ้ย เดี๋ยวไว้ต้องไปลองเล่นเป็นฝั่งบุกดูบ้างนะครับเฮ้ยนี่ตรงนี้บีบักนี่บีบัก ยังคงปาระเบิดสูตรลงได้เหมือนเดิมนะ นี่ฮะ ระเบิดเหมือนเดิมนะครับจุดปาระเบิดเหลี่ยมมุมกระจกเหมือนเดิมทุกอย่างเลย โอ้โหนี่ครับลวดลายค่อนข้างสวยงามเลยนะ เหมือนมองแล้วจะรู้สึกสบายตานะทุกคนแต่ว่าต้องลองเข้ามาเล่นเองนะครับจะรู้เลยว่ามันมืด <laughs> มันมืดแล้วก็ มองแปลกตาไปในช่วงแรกๆนะครับต้องทำความเคยชินใหม่ เฮ้ยแต่ว่าสวยนะผม ค่อนข้างมองว่าโทนสีมันสวยดีนะ เอ้ยว่าแล้วยาวมีตัวหนึ่ง <laughs> โปะ โปะไหมโปะไหม อีโปะโอ้โห ศีรษะทุกเม็ด เอ้ยสวยเพื่อน เอาเรื่องครับผม Lux View 2021 <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้พาไปทัวร์ เดี๋ยวนะเหลือตรงไหนอีกอะฝั่งยาวครับฝั่งยาวแล้วก็
Bomb defused.
เมื่อกี้เราพาเข้าไปในบอมบีแล้วใช่ไหมโอเค
Mission success.
เดี๋ยวไปทางยาวดีกว่า
All right, let's move out.
นี่มาทางยาวจะสว่างหน่อยนะครับเพราะว่ากระจกข้างบนแสงอาทิตย์ส่องลงมาได้นะครับ คงคอนเซปต์เดิมเลยทางยาว นี่ครับทุกเหลี่ยมทุกมุมยังคงเหมือนเดิมนะฮะ เป็นลักซ์วิวในแบบเดิมเลยครับ ทำให้จุดในการปาระเบิดหรือว่าอะไรเงี้ยเรายังใช้ได้เหมือนเดิมเฮ้ย เฮ้ย พี่กระสุนไปมันมาว่ะวันเนี้ย โคตรนิ่งเลยทุกคนแบบ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ ยิงต้อนรับแมปรับวิวใหม่ อื้อหือ เอาจ้าจ้าเอาจ้าจ้า อื้อหือ เฮ้ยเก็บหมดวันนี้ ชูแวบ sniper เรียบร้อยครับผม โอ้โห มันวะ <laughs> แบบ มันดูมีอะไรครับดูแบบดูมีอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย <laughs> เป็นลักวิวที่ ไม่เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ก็แปลกตาดีนะครับ ลองเข้ามาเล่นกันดูนะทุกคน วันนี้อัปเดตใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พุธที่ 8 กันยายน ปี 64 ครับ ลักวิวจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชูแว็บ เฮ้ยสังเกตทางขึ้นมาจะเกิดแดงกว้างขึ้นนะผมรู้สึกว่ามันกว้างขึ้นนิดๆนะ โหดีมองตรงหน้าต่างนี้จะแบบมองยากขึ้นนะต้องยิงกระจกออกอะ เอาตรงนะเพิ่มแสงอะจบเลยตัดทุกปัญหา <laughs> นี่ครับช่วงโค้งเอก็จะแบบเป็นทางมืดๆนะโอ้ย
Headshot.
โหตกใจช็อ ต
Bomb has been planted.
เดี๋ยวโอ้โหโทษทีกระสุนมันเยอะกระสุน <laughs> กระสุนมันเยอะอะครับ
Chain headshot.
โอ้โห กดค้างได้เลยครับพี่กระสุนไป แม็กหนึ่งนึกว่า100 นัด จูบ
Chain headshot.
อุ้ย เฮ้ยเกินไปป่ะวะ เฮ้ย แมปใหม่ แต่ผมยังคงยิงไม่โดนเหมือนเดิมนะฮะ
Bomb defused. Blue team win.
สภาพ เฮ้ยสวยนะ ต้องลองมาเล่นครับเดี๋ยวลองเป็นฝั่งบุกกันบ้างดีกว่าทุกคนว่าจะ
Okay, let's go.
ยังคงคอนเซปต์ map ที่บุกยากที่สุดอยู่หรือไม่นะฮะ แต่ผมมองว่าสมัยนี้ไม่เสมอไปแล้วนะครับ สำหรับ map ลักซ์มิล ลักซ์มิลเลยลักวิวนะครับผม
Fire in the hole.
นี่ครับการวัดแท่น A จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โหตัวขึ้นมาก่อนนะครับ ไม่โนซองนี่มาห้องนี้
Success. All right, let's move out.
โหเป็น feeling ที่แบบเฮ้ยเกมที่เราเล่นมาแบบโอ้โห เป็นแบบ 6-7 ปีอะแต่แบบมีการอัปเดตด่านในตำนานที่เราคุ้นเคยอีกครั้ง โอ้โห ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับผมสำหรับการอัพลักวิวในครั้งนี้ โอ้โหไม่ต้องพูด
Mission success.
เอาวะพอเป็นฝั่งบุกแล้ว
Let's go.
ด้วยความที่เราโดนนำไปก่อน3 win นะครับ ก็ยังคงคอนเซปต์ด่านบุกยากเหมือนเดิมนะฮะ โอ้โหวันนี้ว่ายิงหัวแม่นเป็นพิเศษเว้ย เฮ้ยเอาวะมารีวิวด่านทั้งทีก็ต้องโชว์หน่อยนะฮะ <laughs> อันจริงปืนมันโกงนะครับ <laughs> ปืนเนี่ยโคตรโกงทุกคนต้องไปลองนะพี่ก็สุนไป เดี๋ยวนะมันต้องมีคนปาเรามาครับเพื่อน ระวังระวังระวังซ้ายซ้ายซ้าย เฮ้ยเราจะลง A ตามเพื่อนดีปะ มีตัวหนึ่งจีด้วยทุกคน
Chain headshot.
เขาจะมองเห็นเหรอวะถ้าเรา ผมว่ามุมนี้มันจะค่อนข้างมืดนะครับแต่ก็เห็นอยู่ดีแหละ แต่ตรงแท่นเอนี่สว่างไสวเลย <laughs> เอ้ยเอ้ย
Chain headshot.
ตายเพื่อนเอได้เอาว่ะ ซีซ่าทูเมนต์จริงครับทุกคนวันนี้ อย่างชอบเลยเอาปืนนี้คลิปที่แล้วนะครับที่เราโดนโน P90 นะ
Bomb has been planted.
<laughs> โคตรปั่นเลย เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวไม่นะ เอาดิมุมวัดหัวตรงเนี้ย มันก็ต้องเป็นทางของ P90 อยู่แล้วละครับทุกคน <laughs> My God
Bomb defused.
อย่าหาทำนะ คือจริงๆผมน่าจะวัดตั้งแต่ตอนแรกเลย
Mission failed.
<laughs> ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย โอ้ย C2 แล้ว C2 แล้วเพื่อน นี่ฮะด้วยความเป็นลักวิวนะครับก็ยังคงบุกยากเหมือนเดิมนะครับผม เอกลักษณ์ของด่านเลยนะฮะ เนี่ยมุมดูแล้วเหมือนตรงเนี้ยมุมตรง ช่วงหักโค้งแท่น A กับออกจากบ้านเกิดแดงนะมันดูกว้างขึ้นนะครับ หรือผมไม่รู้ว่าการจัดแสงแล้วก็เนี่ยสีของแมปทำให้ดูกว้างขึ้นนะครับ เอ้ยหรือมีการขยายเพดานขึ้นหรือเปล่าเฮ้ย เอาละเอาละ สวยเพื่อน เฮ้ยมาวะ
Mission success.
เฮ้ยก็บุกได้อยู่นะ
Okay, let's go.
เอาวะเอาวะฝั่งนู้นปิดไม่ลงเลย เฮ้ยดันโค้งเอครับ มุมคอกยิงบนอะไรอย่างงี้เหมือนเดิมนะฮะโอ้โห เอาว่ะทุกคน <laughs> วันนี้ต้องยกให้P90เลยครับ โอ้ยตอนนี้ร่างกายต้องการสเต็ปซิลคอแหบมากเสียงแหบมาก สตาร์ทเครื่องแล้วก็พุ่ง
Bomb has been planted.
เฮ้ยเข้าบีไปแล้ว อยู่ไหนครับเอ้ย
Double kill.
ตีตื้นขึ้นมาเป็น4-4 win ครับผม <laughs> เอาวะ จะมาลบล้างคำสาป ลบล้างคำสาปด่านบุกได้หรือไม่ มาดูกัน เอาวะเอาวะหรือเราจะบุกด่านนี้ชนะครับ อัพด่านมาใหม่ทั้งที ต้องเอาหน่อยละยู <laughs> อุ้ยบนดันบน ไม่นะเพื่อนไม่นะ โอ้ตัวเมื่อกี้แบบโยกไวมากอะลงยิงเพื่อนเราท่านไอโค้งเองรอบนะครับ มาดีวัดปะล่ะนี่P90นะครับ อุ๊ย <sighs> มันจบแล้วทุกคน <laughs> โอ้โห มีบั๊กยิงแท่นเอหัวแตก my god
Blue team win.
เนี่ยแหละครับลักวิวของแท้เลย ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับสำหรับแบบลักวิวก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะครับทุกคน
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting.